สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้าวันนี้เรามาคุยเรื่องจงเป็นเนื้อเดียวกันจากพระธรรมมัทธิวบทที่19ข้อที่3ถึงข้อที่8พระธรรมมัทธิวบทที่19ข้อ3ถึง8พวกฟาริสีมาทดลองพระองค์ทูลถามว่าผู้ชายจะยาพัญญาของตน เพราะเหตุใดๆก็ตามเป็นการถูกต้องตามธรรมบัญญัติหรือไม่พระองค์ตรัสตอบเขาว่าพวกท่านไม่ได้อ่านหรือว่าพระผู้ทรงสร้างมนุษย์แต่เดิมได้ทรงสร้างให้เป็นชายและหญิงและตรัสว่าเพราะเหตุนั้นบุรุษจึงต้องละบิดามารดาของตนไปผูกพันอยู่กับพรรยา และเขาทั้งสองจะเป็นเนื้ออันเดียวกันเขาจึงไม่เป็นสองต่อไปแต่เป็นเนื้ออันเดียวกันเหตุฉะนั้นซึ่งพระเจ้าได้ทรงผูกพันกันแล้วอย่าให้มนุษย์ทําให้พรากจากกันเลยเขาจึงย้อนถามพระองค์ว่าถ้าอย่างนั้นทำไมโมเสสได้สั่งให้ทําหนังสือ,อย่าให้พันยาแล้วก็อย่าได้ พระองค์ตรัสแก่เขาว่าโมเสสได้ยอมให้ท่านทั้งหลายอย่าพัญญาของตนเพราะใจท่านทั้งหลายแข็งกระด้างแต่เมื่อเดิมมีได้เป็นอย่างนั้นวันหนึ่งพวกฟาริสีมาทดลองถามพระเยซูว่าผู้ชายเนี่ยถ้าอยาภรรยาพราะเหตุใดก็ตามแต่เนี่ยสมควรไหมตามธรรมัญญัติของพระเจ้าเนี่ย พระเยซูก็เลยเาถามเขาว่าท่านไม่ได้อ่านหรือพระพีเขียนว่าย่างไรเ,เมื่อพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์นั้นแต่เดิมพระองค์สร้างให้เป็นชายและหญิงไม่ใช่หรือแล้วก็บุรุษหรือบุตรชายก็ละจากปิดามารดาของตนเนี่ยไปผูกพันอยู่กับภรรยาและก็เขาสอ,สองก็เป็นเนื้อเดียวกันฉะนั้นเมื่อเขาผูกพันกันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็อย่าให้มนุษย์ทำให้เขาภาคจากกัน นะเขาจึงยอ้อนถามพระเยซูว่าเอางั้นถ้างั้นโมเสสเนี่ยทำไมสั่งให้ทำหนังสือ,อยาได้แล้วก็ยาได้พระองค์ก็ตรัสว่าโมเสสเนี่ยให้ท่านทำยาก็เ,าเพราะว่าท่านทั้งหลายเป็นคนที่มีใจแข็งกระด้างพระเยซูตอบในมุมหนึ่งว่าโดยเจตนารมณ์ของพระเจ้าไม่ควรมีการยาร้างกันในครอบครัวตามเจตนารมณ์ของพระเจ้า นั่นคือสิ่งพระเยซูเราไปอ่านไปดูหมายความไว้ใช่ไหมนะครับพระเยซูไม่ตอบตามอารมณ์ความรู้สึกตัวเองแต่คงตอบตามาพระวจนะของพระเจ้าที่เขียนเอาไว้แต่บรรดาผู้ฤาษศรีก็ตั้งคำถามอารามโมเสสทำไมอนุญาตให้ยาได้พระเยซูตอบว่าที่โมเสธทำนะเพราะว่าพวกท่านเองหางเป็นเหตุพวกท่านใจแข็งกระด้างเมื่ออยากจะยาก็อยากจะยากก แต่พอการยาแบบไม่รับผิดชอบเนี่ยนะฮะก็ทําให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียหายโดยพอฝ่ายผู้หญิงเพราะสมัยก่อนเนี่ยผู้หญิงเมื่อไม่มีสามีแล้วคอยดูแลเขาก็ไม่รู้ทํทอะไรเพราะว่าคนก็ไม่จ้างทํางานอยู่แล้วก็เป็นภาระทางสังคมแต่ถ้าทำหนังสือยาก็หมายความว่าต้องมีความรับผิดชอบนะฮะนั่นคือสิ่งที่ทุกคนรู้กันท่านพระเยซูว่า ในความหมายแท้จริงของเจตนารมณ์พระเจ้าเนี่ยเมื่อคนใดก็ตามแต่ผู้ชายได้ละจากวิดามารดามาผูกพันอยู่กับภรยาเนี่ยอันดับแรกคือหมายว่ามาเป็นเนื้อเดียวกันนะครับคำว่าเป็นเนื้อเดียวกันหรือเป็นคนคนเดียวกันใช้คําพูดนี้ก็ได้คนไทยชอบพูดบ่อยๆว่าเมื่อเราแต่งงานกันแล้วเราก็เป็นคนคนเดียวกันนะฮะทูอินวัน เราใช้หลักสูตรนี้ก็ได้ 1, 1, 1. นบวกหนึกับ1ะฮะไม่เป็น2แต่ว่าอาจจะบอก2ูอินวันก็ได้นะะนั่นว่าในสิ่งหนึ่งมี2สิ่งรวมอยู่ด้วยกันสิ่งที่เรามองเห็นง่ายไหมสุดคือน้ำเชื่อมน้ำเชื่อมเนี่ยเกิดจากน้ำตาลผสมกับน้ำและก็ตั้งบนเตาไฟแล้วก็เคี่ยวมันสักพักหนึ่งมันก็หลอมตัวเข้ากลายเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วมาเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเนี่ยโดยหลักการไม่มีใครคิดจะแยกน้ำเชื่อมให้ออกเป็นน้ำกับน้ำตาลเพราะว่ามันทำงานยากมากแล้วก็เสียเวลามากแล้วก็ไม่ไม่คุ้มใช่กับว่าไม่คุ้มอันนั้นคือสิ่งที่พระเยซูเราบอกว่านั่นคือเจตนาของเจ้าอย่างที่พูดไปตอนแรกมื่อเจ้าสร้างอ,อาดัมฮาวาขึ้นมา แล้วพะอค์ก็บอกเขาก็อยู่ร่วมกันเป็นเนื้อเดียวกันนะฮะอย่างเนื้อเดียวกันก็แปลความว่าแยกจากกันไม่ได้เนื้อเดียวกันแปลความว่าแยกจากกันไม่ได้ถ้าเราคิดจะแยกจากกันมันมีบาดแผลนะมีบาดแผลมีบางคนเขายกตัวอย่างนี้ก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะฮะเขาบอกว่าถ้าอากระดาษสองแผ่นนะฮะทาาทากาวแปะไปด้วยกัน ก็จะกลายเป็นกระดาษแผ่นเดียวสิ่งที่แตกต่างขึ้นมาหน่อยคือว่ามันหนาขึ้นนะฮะและถ้าเราคิดจะแยกกระดาษสองแผ่นนี้ออกจากกันโอ้โหมันมันทำยากมากนะฮะส่วนใหญ่จะมีการฉีกและก็ขาดฉะนั้นเมื่อชายหญิงแต่งงานกันนะฮะแล้วเมื่อต้องยาก,กันเนี่ยมันฉีกมันขาดมันมีรอยแผล นะะมันเป็นความจดจําในสิ่งที่ไม่ดีบางคนก็มีความเจ็บปวดบางคนก็พอรักษาหายได้แต่ยังมีรอยแผลเป็นอันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นได้เหตุผลของพระเจ้าจึงคําว่าเนื้อเดียวกันจึงแปลว่าแยกจากกันไม่ได้นั้นพระเยซูแจ้งพูดว่าเมื่อมนุษย์ได้ผูกพันกันแล้วยาให้ใครประกาศ แยกเขาจากกันเพราะก็จะกับทำลายชีวิตของกันและกันอันนั้นคือสิ่งที่อยากจะให้มองเห็นนี่คือเจตนารมณ์ของพระเจ้าที่บอกว่าการเป็นเนื้อเดียวกันแปลความว่าตั้งแต่นี้ไปแยกจากกันไม่ได้แล้วนะไม่ว่าจะโดยเหตุผลใดๆก็ตามแต่จะไม่สามารถแยกจากกันได้แล้วฉะนั้นก็หนุนใจนะครับท่านท้งหลายที่กำลังมีครอบครัวหรือกำลังตั้งใจจะมีครอบครัวหรือท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ะะก็พยายามรักษาครอบครัวให้ดีโดยยึดหลักของพระเจ้าไปแหละเมื่อเราแต่งงานกันแล้วอยู่ด้วยกันแล้วเป็นครอบครัวกันแล้วอย่าคิดยอยาอย่าคิดแยกจากกันไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต้องปันฝ่าแก้ไขปัญหาบริการจนกระทั่งวันตายร่วมใจฐานครับพระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักปรงเที่ยวอวยพรประทานแสงสุขในข้าพมาหลายหลายและเข้าใจในวิถีชีวิตของครอบครัวได้ชัดเจนมากขึ้น ้วยการช่วยเหลือจากพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนคำถามสำหรับการใคร่ครวญท่านจะเสริมสร้างให้ครอบครัวมีความรักและผูกพันกันได้อย่างไร บอบคิดประจำนี้นะครับจงรักษาครอบครัวให้แน่นเหนียวและเหนียวแน่นไปจนตายอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนภนรกิจผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ